อู้มึง
ครับผมกลับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้พวกผมเติ้งนะครับ โอเคครับวันนี้เราอยู่กับใครครับ
คุณโนนะครับ
พนนเหรียญนะครับ นี่เหรอ คุณรู้เล่นเกมอะไรครับวันเนี้ย
เกมไม่รู้ครับเล่นไปงั้นครับ
เกมเกมนะ
โอ้โหชนะครับ
เอ๊ะ โอ้ยกลางเหรอ
เกมผมกากนะครับ
เอ๊ะไม่ข้ามไหม
เล่นไปงั้นครับ
ไม่ข้ามรถมาล่ะ
ยังครับ
ทิ้งร่วงให้
ล้อหมูเปียกอะ
เอ๊ะเดี๋ยวทำไมเตียงผมมาเอียงเอ้ย ทำไมวันนี้เราจะมาเล่นคุกกี้รันนะครับสัก ขอเพิ่ง มาแล้วโหเสียงพ่อว่ะ นะครับนี่ ไม่รู้ว่าหายากไหมหายากไม่รู้ จับได้ครับ กูเหลือแค่นี้ 1 2 3 4 5 6 7เหลือ7นั่นนะครับ สอยเลย อ๋อ ของแกกนะครับตอนนี้ คุกกี้มีพลังเก็บตังค์นะครับมาคลิปยาวๆนะครับ
มันมากล้าม
ค้างเลยครับตอนนี้โอ้โหเจ๋งสุดยอดมาแล้วไม่ค้างละ ถ้าว่าใน skill อะไรก็ดูไปนะครับ
โอ้โห
ไอ้กากเฮ้ยกากเอ้ย ไอ้สัตว์เฮ้ยกูหลบได้เอ้ยมา ไอ้
เอาอะไรครับ
มีแหลกเล็กน้อยไอ้กูโดดได้เอ้ยเอ้ยมา
คุณ
สัตว์มา
เป็นวัดเล็กน้อยถึงปานกลาง
โดดเก็บไอ้สัตว์มามีไหนมีไหนมีไหนโดดเตะแม่งหมดเลย
อุ้ยเกมแล้ว
เอ้ย โหด เนี่ยสถิติกูกากอยู่นะครับเอ้ยโน้ตโน้ตโน้ตกูไม่ยอมกูต้องเก็บให้ได้เฮ้ยเชี่ย กูไม่มีวิ่งผัดไอ้สัตว์ เก็บดิวะเก็บดิไอ้เหี้ย
กูเล่นตาสิ
เดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ย
ขอเล่นครับขอเล่น
ไปเอาให้คุณนุนตาคุณนุนนะครับ
เนื้อผม
หัวใจเรามีเยอะนะครับเราไม่กลัวครับไม่ต้องใช้ของครับเก็บตังค์ครับไป let's go
ตังคุณมีเยอะมากเลยครับ
โอ้ยเยอะกว่ามึงอีก
อ๋อนี่กระโดด
มึงกดไปเลยครับโอ้มาครับคุณนูนนะครับ
ผมเล่นไม่เป็นครับเล่นไปงั้นโอ้โหเกือบ
โอ้โหหลบได้ครับโอ้โห
โอ้โอ้
สัตว์กะโอ้โหโอ้โหลงมากูเป๊ะเลย
โอ้
<laughs> เอามึงโดดไปสองรอบเอ้ยกากเนี่ยอ้าวควายไม่หลบเอง
กูเล่นไม่เป็นอ่ะ
มึงกากไง สัตว์โดดดิ เฮ้ยกาก นี่ด่านสองแล้วเนี่ย ตอนแรกโอ้โหสุดยอดมันมาก โดยกากนี่
กูเล่นเป็นกูเป็นแต่กูโปอ่ะ
เดี๋ยวกูได้ตังเงินมาปุ๊บกูไปปั๊มเงินเลย ไปโดนต่อไปโดนต่อไป
ไปเป็นข้างล่างนะครับ
โดดดิวะ
เอาเงินนะครับ
จะตายน่ะ โอ้ยคุณเยอะกูอีกนะครับ โดดเก็บ
ได้แล้ว
เดี๋ยวมึงก็ตายแล้วไม่ถึงหรอกไม่รอดหรอก กากนะครับตา
คุณถึงนี่แสดงว่าใช้วิ่งพัดใช่ไหมครับ
ถ้ากูไม่ใช้กูก็ไม่ผ่านหรอก
<laughs>
ไปเรามาทำภารกิจกันนะครับผมก็ ให้ได้ด่านเงินนะครับ
มันใส่ฮีโร่ยังไง
เน็ตหายไอ้เหี้ย
กูไม่รู้อ่ะมันใส่ฮีโร่ยังไงเกมนี้
มาตาฟ้าแกไอ้สัตว์
เล่นไปเล่นไปเริ่มไม่รู้อะ
นะ พวกขี้วะ กูไม่น่ากินเยอะเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหจับใจเย็นเย็นออกแล้ว
ออกจากก้นกูเลยแหละ
<laughs>
อ้อแพ้กู
โอ้โหไม่รู้อู้ไปก่อน
โอ้โห3 ดาว
ตัวเดิม
ตัวกูเลยตัวกูเปิดได้ เดี๋ยวครับดูนะใคร เฮียไหมจะเฮียไหมกูรู้แล้วเมื่อกี้ได้ล้านกว่า
หายากแน่นอน
ไม่ได้ล้านละ
อู้หายาก
<laughs>
<laughs> เอ้ยกดดิกดดิ
กดนะในนี่เหรอนี่เหรอกดแม่งเลยดูมือกูกดดิวะ กูเอง
แค่ครั้งเดียวก็พอแล้วรอโหลดรอโหลด
ไม่ได้ เมื่อกี้กดยากชิบหายกดแม่งเลย
คุณครับดูนี่นะครับมันกำลังรอโหลดครับ
อ๋อตากูเหงาเอง โหดูบักเคนดูบักดูไอ้เคนโอ้ยโหชิบหาย
ครับนี่ตัวอะไรครับ
อ้าวค้าง เดี๋ยว มี เฮ้ย
ตัวผมตะกี้นะครับ
ตัวในตำนานนะรู้ไหมเนี่ยตัวเนี้ยโหดด้วย
โหตำนานเดี๋ยวเจ็บหลัง
ฮะ
ตำนานเดี๋ยวเจ็บหลังอะ
อะไรนะ
ตำนาน เดี๋ยวเจ็บหลัง
เจ็บทำไม
ก็ว่ามันตำนาน
อ๋ อกูเข้าใจละ โอ้ยนู่นกูปวดหลังว่าตามกูเลยไม่เจ็บแล้ว นู่นมึงไปเอาโค้งมาตาม
เนี่ย คุยกับเขาอะ
เฮ้ยมาตาฟักเกอร์พิมพ์ไปได้เลยเฮ้ยมันแจกเพจอะครับอะไรเนี่ยครับเนี่ย
อยากแปลกัน
อีเวนต์อะ ครับเลยเนี่ยเติมแม่งเลย
พี่กดได้กูเลี้ยงมึงใจ
กูเลี้ยงมึงจ่ายเหรอ มึงจ่ายกูเลี้ยงโอเคไหม
โอ้ VIP สับ
ไอ้สัตว์ตอนนี้ก้นกู
นี่ไม่แพงอ่ะ
กี่บาท โอ้โหไอ้สัตว์นี่
59 สตางค์
59พ่อ192ไอ้ควาย มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ของอันนี้ของคนอังกฤษมันก็เลยแพงไอ้ควายไม่เซิร์ฟไทย
มันไม่แพง แค่ 99 บาท
507
อันนี้มันไม่ใช่64นะมันหมาย
เฮ้ยก็ 2 บาทก็2 บาทก่อนนี่มันเป็นตังของอันนี้ไงอังกฤษไง เออมึงนี่ไม่เข้าใจเนาะสัส
กูงงหมดเลย
อันนี้เป็นตังของอังกฤษตังเขาอยู่บนนี่64 บาทเนี่ย
ไม่ใช่ อันนี้64 diamond ถ้าจ่ายเท่านี้มันก็ได้64 diamond มันก็คือเพชร
จ่ายดิเออรออะไร
อะไรวะโอ้โหสัตว์
เดี๋ยวไอ้มาเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนออกก่อน
มาพอเหรอเดี๋ยวคิดเขาเติมเงินกันเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวตังค์หมดขี้
เออไม่ใช่เขาพอเดียว
ไม่เป็นไร
ไอ้สัสอัน9 บาทได้เพชรน้อยเหลือวะ อะไรวะเป็นเฮียอะไรวะเนี่ย โอ้เน็ตกากเดี๋ยวกูไปดูเน็ตแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเฮ้ย เน็ตกู
ได้หลุดมาอีกแล้วนะครับ
ก็เสื่อมต่ออยู่นี่วะ เฮ้ยมึงเอ้ย ไหนคุกกี้ร้านกูอยู่ไหนวะเนี่ยคลิปเข้ามาไหม
นี่หลุนบัสสังอะไรอย่างนี้
เปิดอ่ะรออะไร
กดมา
ของกากชัวร์เลย โอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปเช็คเน็ตกูก่อนนะเน็ตกูกากนะครับก็